สวัสดีครับผม มานั่งดูตัวดอกไม้ยราบนะฮะโอ้มาวันนี้ฝนตกตลอดทางไปปล่อยนะครับผมเปียกหมดเลยผม เนี่ย <laughs> ยังไม่แห้งนะครับ นี่นะครับผม ดอกไม้ยราบนี่เราต้อง ดูเกสรที่ขานะ9 โมงเช้านะยังกินอยู่นะครับดอกไม้ยราบคืออากาศมันครึ้ม เกสรเนี่ยมันก็ ไม่เหี่ยวนะครับมันก็ยังติดขาอยู่แล้วเพิ่งออกหากินสายนะครับ มันก็เลยมาเอาดอกไม้ยราบได้นะครับมีตัวอยู่ 2-3 ตัวนะครับผม2 ตัวนี้เต็มขาแล้วนะครับ มันจะมีบางตัวนะครับที่ก่อนขึ้นบินเนี่ยมันจะเกาะตามใบนะแล้วก็เอาขาถูกัน นั่นหมายความว่ามันเหนียว แล้วมันก็จะเช็ดทำความสะอาดก่อนบินนะครับหรือบางตัวนะครับ บินไปเอาขาถูกันไปนะ นั่นก็คือเช็ดกลางอากาศนะครับผม แล้วก็ขึ้นปื๊ดไปเลยนะครับเราต้องดูด้วยอาจจะไปทางนี้นะครับหรือไปทางนี้เลียดๆบ๊บแบ๊บบ๊บแบ๊บ นะครับ แต่อย่างเงี้ยดูไม่สุดสายตาแต่ถ้าเรารู้ว่ามันป๊บแป๊บป๊บแป๊บไปเนี่ยโอเคเดินตั้งแต่จุดนี้ไปเลยนะครับ ดูตัวเข้าตัวออกเช็ดแล้วฮะเช็ดกระบายครับผม โอ้อ้วนไปนี่ ไปที่มิวแม็กบอกนะครับ หยุดหัวน้ำไม่หุ้มกิ่งนะครับผม พอดีผมเอาควันใส่ไปบ้าง นะครับ ไปครับผมปล่อยมันนะครับ ดีนะเป่าควันใส่แตนก่อนไม่งั้นโดนครับผม <laughs> หนีไปหมดแล้วไปเดี๋ยวเดินดูผึ้งกันนะครับผมเผื่อฟุกนะครับ นี่อีกรังนะครับผมมิ้ม อันนี้ใหญ่กว่ารังเมื่อกี้หัวน้ำนะครับออกเป็นปีกเลยนะครับผม เจอมิ้มหลายรังเลยนะครับเดินเข้ามาดูผึ้งเนี่ยนะสรุปบินเข้ามานะแวบๆๆนะครับ ก็เข้ามาโคนแล้วยังไม่เจอนะครับเจอแต่มิ้มนะครับผม ไปดูผึ้งก่อน โอ้โหรอยไม่ใช่เล็กนะครับนี่ฮะเวิร์กนี่ นอนผิงแดดนะครับผม รอยเบ้อเร่อเลยนะครับนี่ครับยับหมดเลยนะครับ แล้วก็รอยไปนี่นะครับผม แต่เราคนละทางนะครับ <laughs> บางทีผมเดินมัวแต่มองข้างบนนะครับผม เหยียบกระโดดโอ้โหผมกระโดดสุดตัวเลยนะครับ คือเขามานอนผิงแดดนะครับผม อันนี้ก็ถ้าเขาล่าเหยื่อนี่ก็อันตรายอยู่ ไม่ใช่เล็กครับผมประมาณนั้นนะครับผมเพราะว่าโอ้โหรอยไม่ใช่ น้อยๆนะฮะ ไปครับผม ผ่านมาเลยแวะมารีวิวให้ดูนะครับผมมิมที่ผมปลูกไว้นะครับ เดี๋ยวจะเป่าฟันใส่ว่ามันจะมีหัวน้ำหรือเปล่านะครับผม ถ้าใครเห็นวันที่ผมเสียบผมเอาเนี่ยไม้เสียบทะลุรังไว้นะครับ ก็จะเห็นอยู่นะครับผมว่าผมเสียบไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูหัวน้ำนะฮะ กรรไกรเหรอ อยู่ใต้ถังล่างมั้งเนาะ ตามผึ้งเสียท่าเลยนะครับผมมันเจอผึ้งอ่อนแล้วมันไม่ได้ตีอย่างเงี้ยนะฮะ
แอ่งน้ำเนี่ยตรงนี้เนี่ย
ข้างล่างพ่อก็ตีหลังนี่ไง เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกัน <laughs> ก็หลายวันอยู่แล้วนะครับผมประมาณสัก15 วัน เดี๋ยวลุ้นหัวน้ำนะครับ รู้สึกว่าผมใช้เถาวัลย์ด้วยนะอันเนี้ยนะฮะ <laughs> โอ้โหหมดเลย โอ้โห ปลูกเองกินเองนะครับผม <laughs> ที่แรกใช้เกลือเถายะนางนะครับผม ที่ผมว่าผูกปูยี่ปูยำไปเลยนะฮะ อ่ะอยู่ครับ มาดูที่เจออ่อนอีกรังหนึ่งนะครับผม แล้ววันที่ผมผูกรังนั้นไว้นะครับ ก็ทำรังไว้อยู่นะครับเริ่มแก่นะครับผม ประมาณ15 วันเองนะฮะถอดหมดเลยนะครับผม ก็ยังได้น้ำนะครับอันนี้ไม่ผูกนะครับคือขาวกำลังกินนะครับผม เดินดูผึ้งมั่วนะครับ ไอ้ที่ค้นเจอมันอ่อนนะครับผม โอ้โหรอยมิมล้างเบลอเลยครับผม ดูทั้งผึ้งทั้งมิมครับโอ้ฟุกผึ้งเบลอเบล่านะครับผม โอ้โหเอ้า ดำดำมิมไหม มิมเยอะนะครับผม ที่ตีเมื่อกี้ก็อยู่ฝั่งโน้นนะฮะนี่ฮะ ไฟแช็กลืมเปล่าดูก่อน <laughs> โอ้เดินมาด้วยพกกรรไกรมาด้วยนะฮะ สวยจริงๆ โอ้นี่ฮะ เป็นไงเอ่ย รังไม่ผูกนะครับผมขอเลยนะครับ กิ่งห้อยเลยนะฮะ ดูกิ่งหน่อยเดียวนะครับผม หัวน้ำเบลเลอร์เลย ไปเดินดูกันต่อนะครับดูทั้งผึ้งทั้งมิ้มนะครับผม